ป้ายรถเมล์สายสุดท้าย พลเป็นพนักงานออฟฟิศที่ทำงานล่วงเวลาจนดึกเป็นประจำ ชีวิตของเขาผูกติดอยู่กับรถเมล์สาย 71 ที่เป็นสายสุดท้ายออกจากย่านธุรกิจใจกลางเมือง เขาอาศัยอยู่ชานเมือง และต้องต่อรถหลายต่อกว่าจะถึงบ้าน ในคืนวันศุกร์ที่ฝนโปรยๆ พลเลิกงานช้ากว่าปกติเล็กน้อย เขามาถึงป้ายรถเมล์ราวๆ ตี 1:30 ป้ายนี้ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ที่มืดและเงียบสงั่น มีเพียงแสงไฟนีออนเก่าๆส่องสว่างริบหรี่ เขาเปิดแอปพลิเคชันเพื่อดูตำแหน่งรถ แต่แอปกลับค้างไม่แสดงข้อมูลอะไรเลย คงต้องรอแบบไร้จุดหมายแล้วสินะ พลพึมพำ เวลาผ่านไปช้ามาก ราว10 นาทีต่อมา พลก็เห็นแสงไฟสว่างวาบมาจากไกลๆ รถเมล์สาย 71 คันสุดท้ายมาแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้พลรู้สึกแปลกใจคือ รถเมล์คันนี้เก่ามาก มันไม่ใช่รถปรับอากาศสีส้มที่เราคุ้นเคย แต่เป็นรถเมล์ครีมแดงที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากยุค 80 ตัวถังมีรอยสนิม และมีเสียงเครื่องยนต์ที่ดังโครกครากน่ากลัว เมื่อรถจอดเทียบป้าย คนขับเป็นชายวัยกลางคน สวมหมวกแก๊ป ดึงต่ำจนมองไม่เห็นใบหน้า และที่นั่งทุกที่มืดสนิท ไม่มีผู้โดยสารคนอื่นเลย พลลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ความอยากกลับบ้านมีมากกว่าความหวาดระแวง เขาจึงก้าวขึ้นไป คนขับไม่พูดอะไร พลแตะบัตรโดยสาร แต่หน้าจอเครื่องแตะบัตรก็มืดเช่นกัน พลจึงตัดสินใจยื่นธนบัตรให้กับคนขับ คนขับรับเงินไปโดยไม่ทอน และไม่มองหน้าเขาเลย จากนั้นก็เหยียบคันเร่งออกตัวอย่างรวดเร็ว รถเมล์สาย 71 คันนี้เร็วกว่าปกติมาก มันแล่นผ่านป้ายต่างๆ โดยไม่จอดรับใครอีกเลย พลนั่งอยู่ที่เบาะหลังสุดท้าย ห่างจากคนขับมากที่สุดเท่าที่ทำได้ เขาพยายามกดโทรศัพท์ดู แต่ไม่มีสัญญาณใดๆทั้งสิ้น ความเงียบในรถนั้นหนักอึ้ง มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่เหมือนจะพังมิพังแหล่ และเสียงน้ำฝนก็สาดกระจก เมื่อรถแล่นไปได้สักพัก พลก็สังเกตเห็นว่ากระจกด้านหน้าต่างรถทุกบานมีไอน้ำเกาะหนา จนมองไม่เห็นข้างนอกเลย ยกเว้นกระจกด้านคนขับ พลเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาหันไปมองรอบๆในความมืดสลัว ทันใดนั้น เขาก็เห็น บางอย่าง ที่เบาะนั่งถัดจากเขาไปสองแถว มีเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่ มันไม่ใช่คน แต่เป็นเงาคล้ายคน สีดำทะมึนที่จมดิ่งอยู่ในความมืดมิดของเบาะนั่ง เงามีรูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาว แต่พลไม่สามารถแยกแยะรายละเอียดได้เลย พลนิ่งเงียบ มองจ้องอย่างไม่กระพริบตา เมื่อเขาเพ่งมองมากขึ้น เขาก็เห็นว่า เงาผู้หญิงคนนั้นกำลังหันหน้ามาทางเขา และข้างๆเงาร่างนั้น ก็มีอีกเงาร่างหนึ่ง และอีกร่าง รถเมล์ยังคงแล่นไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีทีท่าว่าจะจอด พลรู้สึกว่าหัวใจกำลังหลุดออกจากอก เขาตัดสินใจ ทำสิ่งสุดท้ายที่คิดว่าจะทำได้ เขาค่อยๆ เลื่อนตัวไปที่ที่นั่งข้างหน้า แล้วใช้นิ้ว ลากเช็ดไอน้ำบนกระจกหน้าต่างเบาๆ เมื่อไอน้ำถูกเช็ดออก ภาพนอกรถ ที่เห็นก็คือเขาไม่ได้อยู่บนถนนใหญ่ รถเมล์คันนี้ กำลังแล่นอยู่บนถนนคอนกรีตเก่าๆที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อสองข้างทางมีแต่ป่าทึบ และที่น่ากลัวที่สุดคือ กำแพงสูงสีขาว ที่ทอดยาวไปตลอดเส้นทางราวกับเป็น สุสานหรือสถานที่ที่ร้างขนาดใหญ่ พลหันควับกลับมามองผู้โดยสารที่เป็นเงาอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่สนใจแล้วว่ามันเป็นอะไร เขาตัดสินใจที่จะวิ่งหนี เขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว พุ่งตัวไปที่ประตูหน้า แล้วพยายามทุบประตูด้วยแรงทั้งหมดที่มี เปิดประตู เปิดเดี๋ยวนี้ คนขับยังคงนิ่งเฉย ไม่ตอบสนองใดๆแต่ยังคงเหยียบคันเร่งสุดแรง ขณะที่พลทุบประตูอยู่นั้น จู่ๆรถเมล์ก็ชะลอความเร็วลงและเบรกกระทันหัน จนพลเสถลาไปติดกับประตู รถจอดเทียบกับ ป้ายรถเมล์เก่าๆป้ายหนึ่ง มันคือป้ายรถเมล์ไม้ผุๆที่มีป้ายชื่อสถานที่เขียนด้วยลายมือจางๆว่าป้ายสุดท้าย คนขับเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แล้วส่งเสียงแหบพร่าและเย็นชาออกมาเป็นครั้งแรก
ลง
พลรีบเปิดประตูออกด้วยแรงเฮือกสุดท้ายและวิ่งลงจากรถโดยไม่คิดชีวิต แต่ทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสพื้น เขาก็ได้ยินเสียงจากด้านหลัง ผู้โดยสารที่เป็นเงาทั้งหมดกำลังลุกขึ้นยืนพวกเขาทั้งหมดลอยเข้ามาติดที่หน้าต่างกระจกที่ถูกไอน้ำปกคลุมอีกครั้ง และพร้อมใจกัน เอาใบหน้าเปลือยเปล่าแนบกระจก พลไม่เห็นดวงตา ไม่เห็นปาก แต่สัมผัสได้ถึงการจ้องมอง ที่เย็นเยือกนั้น รถเมล์สาย 71 คันเก่า ออกตัวอย่างช้าๆ แล้วเล่นหายไปในความมืดของป่า เช้าวันรุ่งขึ้น พลถูกพบตัวในสภาพสลบสลายอยู่ริมถนนในย่านชานเมืองห่างจากบ้านของเขาไม่มากนัก เขาไม่สามารถจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน เขาไม่รู้ว่า รถเมล์คันนั้น พาเขาเข้าไปที่ไหน แต่สิ่งที่เขารู้คือ เขาไม่กล้าใช้บริการรถเมล์สาย 71 อีกเลย เกร็ดตำนานเมือง รถเมล์ครีมแดง สาย 71 เคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อหลายสิบปีก่อน โดยชนเข้ากับ รถบรรทุกกลางดึก มีผู้โดยสารเสียชีวิตยกรถ โดยคนขับหลบหนีไปได้ ป้ายรถเมล์ในตำนานเล่าว่า หากรถเมล์สาย 71 คันเก่ามารับคุณตอนดึกมากๆ นั่นคือ รถของวิญญาณที่ยังเดินทางไปไม่ถึงปลายทาง และจะปล่อยคุณลงที่ป้ายสุดท้าย ที่ที่ไม่มีใครสามารถกลับออกมาได้ง่ายๆ